บอนสีสวย สองสามสี่ บารมีบอนสวัสดีครับ สนใจโทร add ไลน์ ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ด สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยตรงปกของแท้มาเลยจ้าบอนสีสวยราคาคุ้มค่าโจรคุณคุ้มครั่งหาจะส่งไปรษณีย์นะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์มาเหมาอีเวนต์ห้าสิบบาท ครบสามต้นน้องมีโปรจะส่ง ให้ฟรีจะมีเงินปลายทางเนาะศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทร add ไลน์เบอร์นี้ ได้เลยจ้า ก็ <coughs> สวัสดีวันสงกรานต์วันหยุดสงกรานต์ด้วยนะครับพี่ๆแต่ท่านก็หยุดแล้วก็เดินทางกลับบ้านหรือว่าจะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรหรือพี่ๆท่านอยู่บ้านก็ ชมบอนผมได้นะพี่ชมบอนบอนสีที่สวยได้กันแล้วก็จะพาชมนี่นะไหนๆก็ วันหยุดแล้วไม่ได้ไปไหนก็ชมบอนแก้เหงากันไปแล้วกันเนาะ วันสงกรานต์ผมก็ไปเล่นนะครับพี่ๆก็ ไปตอนห้าโมงเย็นแล้วโอ้โหไม่ไหวครับพี่ตอนแดดไอ้กลางวันเนาะตอนบ่ายแดดจัดเกินเห็นเห็นบางคนเอาน้ำ ขึ้นหลังท้ายกระบะไปเล่นกันเนาะบ่ายสองบ่ายสามนี่คือแบบโอ้โหแดด <laughs> แผดเผาแสบซวงมากเลยผมไปเล่นตอนเย็นเนาะคือแดดร่มแล้วโอ้ก็ยังร้อนไอถนนอยู่เนาะพี่เนาะแดดแรงจริงๆเมืองไทยอ่ะเริ่มกันที่ต้นนี้ครับพี่บอนด่างด่างสวยบอน ตับราศีราศีมีนจากต้นนี้ราศีมีนต้นนี้ไซส์กำลังน่ารักตะปุกตะปิกกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้วครับพี่ต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะราศีมีนสองร้อยบาทไซส์น่ารักด่างสวยๆเลยจ้าต้นนี้ สีกาญจนาสีกาญจนาภิเษกหน้าชมพู หวานเจี๊ยบขอบทองนะจ๊ะหน้าชมพูขอบทองนะเจนสองสวยๆสีกาญจนาภิเษกต้นนี้กระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทหน้าชมพูสวยหวานฉ่ำจ้า ฟอร์มกอด้านในนี่เลยครับพี่มณีเมขลาใหญ่มากเอาไปลงกระถางสิบ สอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบโอมังกรได้สบายๆพร้อมหน่อครับพี่ไม้หัวแล้ว ต้นใหญ่ หน้าด่างสวยๆนี่เลยครับพี่ดูหน้าหน่อยไก่นี่จ้ะ น้องมีหน่อแล้วเรียบร้อยไซส์ใหญ่แม่พันธุ์พร้อมหัวพร้อมหน่อ สี่ร้อยบาทจ้ะมณีเมขลา นี่เลย หน้าสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครพร้อมหัวพร้อมหน่อสี่ร้อยบาทกระถางของนิ้วสวยๆ ลงกระถางยี่สิบเบิ่มๆได้เลยครับพี่ๆต้นนี้ ดาราดาราจ้ะโอ้ยป้ายถึกป้ายสวยต้นนี้ต้นใหญ่ไซส์แม่พันธุ์หน้าสวยมากครับพี่ดารานพรัตน์สามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้ว นี่เลย ถ้าพลาดแล้วจะใส่เจียแห่เสียใจครับพี่สามร้อยบาท ดารานพรัตน์ต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งนะเดี๋ยวขึ้นให้ดูก่อนอะ ดารานพรัตน์ ต้นที่สองจ้ะต้นที่สองไซส์เดียวกันเลยครับพี่แล้วแต่ความชอบนะชอบหน้าไหนต้นไหนเลือกได้จ้ะต้นที่หนึ่งหรือต้นที่สองแล้วสามร้อยบาทเช่นกันดารานพรัตน์กระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้ว นี่เลย ต้นใหญ่ป้ายลึกไซส์แม่พันธุ์สวยๆจ้ะดารานพรัตน์ ราศีมีนราศีมีนราศีมีนจะอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับพี่หน้าแผงเนาะหน้าแผงเนาะถ้าหน้าเดิมผมจะขึ้นไปก่อนอันนี้จะเป็นหน้าชมพูเนาะพื้นใบชมพูอันนี้ก็จะเป็น พื้นใบเขียวด่างออกขาวระเรื่อชมพูนะพี่เนาะ นี่เลย ตอนโตแบบว่าหัวแก่เต็มวัยจะมีออกด่างเหลืองทองด้วยนะจ๊ะราศีมีนต้นนี้กระถางหกนิ้วหน้าแผงสองร้อยบาทจ้ะตอนนี้ใบกลมบล็อกเลย ราศีมีนหน้าแผงสองร้อยบาทจ้ะ ต้นใหญ่ๆอ่ะผมเองให้ดูนี่จ้ะพี่ ต้นใหญ่ๆต้นใหญ่ๆหน้าด่างสวยๆราศีมีน แผง รัตนะจ้ะรัตนะลุ่งโลดหน้าชมพูสวยหวานเลยต้นนี้กระถางหกนิ้วรัตนะลุ่งโลดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้าสวยหวานฉ่ำ รัตนะลุ่งโลดร้อยห้าสิบ ด้านในบัวสวรรค์จากฟูฟูกระถางหกหน้าชมพู ป้ายเข้มๆครับพี่ถ้าไม่ป้ายเขาจะเอิ้นว่าบัวหิมะเนาะ นี่เลยต้องป้ายชมพูแบบนี้นะครับพื้นใบชมพูป้ายชมพูทับไปทีเนาะ บัวสวรรค์สองร้อยบาทจ้ะบัวสวรรค์สองร้อย ขยึบขยึบมาทางด้านนี้ก็จะมีสีเลิกงามก่อนแล้วกันนะพี่สีเลิกงามกัดเม็ดสีมาสวยแล้วแบบนี้แบบนี้ นี่จะสีเลิกงามสองร้อยบาทจากกระถางหกนิ้ว สีเลิกงามเหลืองป้ายเขียวเม็ดสีมาแล้วสวยๆฟอร์มหกนิ้วจะพี่ ใบใหญ่ๆถัดมาทางนี้เป็นอุสานะครับพี่อุสามณีเนาะอุสามณีนี่เลยสายกัดสีแล้วนะครับพี่สายกัดสีกระถางหกนิ้วอุสามณีจ้ะ กัดสีแดงๆแบบนี้สามร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วอุสามณี นี่เลย ความสวยของเขาแบบว่าสวยเต็มวัยถ้าพี่ๆจะเอาไปเลี้ยงให้เต็มวัยคือเขาจะแดงทั้งใบครับพี่อันนี้เริ่มแดงขอบมานะ คือสวยกระถางหกนิ้วครับพี่สามร้อยบาทอุสามณีต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งอ่ะ อุสามณีต้นที่สองจะสามร้อยบาทเช่นกันกระถางหกนิ้วอุสามณีต้นที่สอง กัดสีแดงมาแล้วเช่นกันจ้ะ ด้านในเป็นสายพระเนตรครับพี่สายพระเนตรอันนี้ก็เริ่มกัดเม็ดแดงมาแล้วเช่นกันจากกระถางหกนิ้วสายพระเนตรสามร้อยบาทจะเริ่มกัดเม็ดแดงกัดแดงทั้งใบแล้วส่วนมากกัดแดงทั้งใบผมมีนะเดี๋ยวไปขึ้นต่อจากนี้ให้ชมเลยครับพี่ต้นนี้ก่อนแล้วกันเนาะต้นนี้สามร้อยบาทสายพระเนตรเริ่มกัดสีแบบกัดสีแดงแล้วทั้งใบไซส์แม่พันธุ์เราก็มีจ้ะ เดี๋ยวไปชมกันเนาะ นี่จ้าพี่พี่แบบกัดสีเนาะสายพระเนตรกัดสีแบบแดงแล้วฉ่ำๆกัดสีแบบแดงแล้วจัดเต็มเต็มคาราเบลสายใหญ่แม่พันธุ์เลยสายพระเนตร นี่จากกระถางหกนิ้วนะครับตอนนี้ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้คือกัดสีแดงแล้วไม่ต้องรอนานครับพี่นี่เลยถ้าเล็กๆก็จะยังเขียวอยู่เนาะเริ่มกัดเม็ดอันนี้คือไซส์ใหญ่กระถางหกไซส์แม่พันธุ์ก็มีนี่หลอดใหม่มาแล้วแดงออกมาเลยแดงออกมาเลยสายพระเนตร หน้าแดงๆไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วแดงเข้มสวยมากจ้ะพี่อ่ะต้นนี้ไม้แยกหน่อปราสาทเพชรนะครับปราสาทเพชรเนาะ ไม้ป้ายแยกหน่อกระถางหกจ้ะไม้หน่อห้าร้อยบาทปราสาทเพชร ปราสาทเพชรนี่เลย หน้าสวยๆขยับมาทางด้านนี้ หนึ่งในสยามครับพี่หน้าด่างดีดีแบบนี้แบบนี้ชอบหมายชอบหมายอ่ะสองร้อยบาทจากหนึ่งในสยามกระถางหกนิ้วหนึ่งในสยามกระถางหกนิ้ว สองร้อยบาท มณีล้อมเพชรครับพี่มณีล้อมเพชรต้นนี้จะออกแผงนะพี่เป็นพื้นใบเขียวเนาะแต่คือด่างตัดชมพูครับพี่กระถางใหญ่ต้นใหญ่เลยต้องบอกว่าเป็นต้นใหญ่แม่พันธุ์แล้วเนาะต้นนี้อ่ะสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณีล้อมเพชร นี่เลยมณีล้อมเพชรหน้าออกแผงนะครับ แต่เป็นแผงสวยสีแผงชมพูปกติที่เราเห็นหน้าแผงนะพี่จะคือจะพื้นใบเขียวแล้วก็ด่างขาวใช่ไหมแต่อันนี้พื้นใบเขียวแล้วก็ นี่จ้ะเดี๋ยวนะนะผมอ้อมมาทางด้านนี้ก่อนอ่ะพื้นใบเขียวแต่ว่าด่างชมพูแบบนี้ครับผม นี่เลย เทพสายรุ้งโอ้โหด่างสวยจัดจ้านนะย่านนี้เทพสายรุ้งสองร้อยบาทจ้าเทพสายรุ้งสองร้อยบาทต้นนี้แดงๆครับพี่เพชรยอดปราสาทนะพี่เพชรยอดปราสาทกัดแดงสวยเต็มใบเพชรยอดปราสาทกระถาง หกนิ้ว หกนิ้วหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเพชรยอดปราสาท ต้นนี้ใบใหญ่ๆใบเท้าฝ่ามือจ้ะหน้าด่างสวยด้วยโรงตะเมืองอ่ะผมเรียกดูให้นี่ครับมือพ่อค้าวางเปิ้งลงไปครับพี่ นี่เลยใบใบยังไม่มิดมือต้นใหญ่ใบใหญ่ครับพี่หลวงตาเมืองหน้าด่างสวยหลอดใหม่ก็มาแล้วนะครับหลอดใหม่มาแล้วเด้อหลวงตาเมืองต้นนี้ใบใหญ่ๆหน้าด่างสวย สองร้อยบาทจ้ะหลวงตาเมืองหลวงตาเมือง อารามีมณีล้อมเพชรนะพี่หน้าสวยๆเลยมณีล้อมเพชรหน้าชมพูดั้งเดิม original นะพี่นี่เลยหน้าสวยขยี้ใจใครบ้างไหมอ่ะมีตอนนี้ประมาณสัก หนึ่งสองสามสี่ห้าต้นเดี๋ยวผมขึ้นให้ชมเลยแล้วกันครับพี่เลือกเลยจ้ะขึ้นให้เลือกเลยเออห้าต้นตรงนี้เนาะมณีล้อมเพชรสองร้อยบาทจ้ะหน้าชมพูดั้งเดิม original หวานๆต้นที่หนึ่งนะครับต้นที่หนึ่งต้นละสองร้อยทุกต้นนะครับพี่เนาะต้นที่หนึ่งอ่ะมณีล้อมเพชรหน้าชมพูต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง นี่เลยไซส์ไล่เลี่ยกันไซส์เดียวกันเลยครับพี่ต้นที่สองจ้ะ มณีล้อมเพชรชมพูสวยหวานต้นที่สอง มณีล้อมเพชรสองร้อยบาทต้นที่สามจ้า นี่เลยครับพี่พี่โดนยังโดนยังโดนใจแล้วยังโดนใจแล้วยัง <laughs> อ่าถ้ายังครับไปต่อครับพี่ต้นที่สามมาเนาะอ่ะมณีล้อมเพชร สองร้อยบาทต้นที่สี่บางทีมันอาจจะมุมแสงมุมแดดนะพี่เนาะมันก็จะสะท้อนแสงขาวออกเข้ามาหน่อยเพราะว่าแดดส่องนะครับพี่ แดดแยงมาตอนเช้านี่เนาะอ่ะ มณีล้อมเพชรต้นที่สี่ครับพี่ และมณีล้อมเพชรต้นที่ห้าจ้ะ หน้าจมูสวยหวานเจี๊ยบสองร้อยบาท กระถางหกนิ้ว ทุกต้นจ้ะ มณีล้อมเพชรต้นนี้ต้นที่ห้า หวานฉ่ำหวานเจี๊ยบหวานฉ่ำหวานเจี๊ยบอ่ะดาราดาราจ้าดาราดอกเพชรต้นนี้เป็นดาราแผงนะพี่แผงแดงเนาะนี่เลยแดงทุกใบแดงทั้งใบที่สำคัญคือฟอร์มสวยกระถางหกนิ้วร้นต้นเดียวเต็มถาดใครชอบไม้แดงๆหน้าแดงครับพี่ดารานพรัตน์แผงหน้าแดง ต้นนี้จะพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยแดงฉ่ำๆเลยแดงฉ่ำๆ ฟอร์มสวยใบดกใบแน่นจ้า อ่ะบัวสวรรค์บัวสวรรค์ครับพี่ขึ้นหน้านี้ไปก่อนเลยต้นหนึ่งเนาะอันนี้ต้นที่สองแล้วกัน บัวสวรรค์ต้นที่สองบัวสวรรค์ต้นที่สองสองร้อยบาทจ้ะ กระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วบัวสวรรค์ต้นที่สอง ด้านในบัวสวรรค์ต้นที่สามจ้าต้นที่สาม ขึ้นรูดเดียวเลยกันอ่ารูดเดียวเลยกันนะพี่เนาะ บัวสวรรค์ครับพี่เดี๋ยวไปละ ต้นที่สี่จ้ะต้นที่สี่นี่เลย บัวสวรรค์ต้นที่สี่ขึ้นรวดเดียวไปเลยอ่า ต้นนี้สวยๆหน้าชมพูหวานฉ่ำครับพี่รัตนะรุ่งโรจน์ครับพี่รัตนะรุ่งโรจน์นี่เลยจ้ะหน้าสวยหวานฉ่ำไซส์ใหญ่ฟอร์มกระถางหกนิ้วรัตนะรุ่งโรจน์สองร้อยห้าสิบบาทจ้าต้นนี้ต้นใหญ่ บ่ายเท้าฝ่ามือใบเท้าฝ่ามือต้นใหญ่ หน้าด่างชมพู สวยๆเลยจ้ะหน้าด่างชมพูสวยๆเลยเนาะ นี่เลยด้านในมีไม้ป้ายด้วยเจ้าล้านช้างครับพี่เจ้าล้านช้างนี่จ้ะไม้ป้ายสวยๆ เจ้าล้านช้างชมพูป้ายเขียวนะครับพี่ชมพูป้ายเขียวเนาะละมุนละมุนเจ้าล้านช้างสองร้อยบาทจ้ะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วเจ้าล้านช้างนี่เลย อ่ะขยับถอยออกมาตรงนี้เป็น ไม้ชมพูหน้าหวานเช่นกันพรรัตนะครับพี่สวยหวานฉ่ำมีสองต้นในกระถางนะครับสวยคุ้มมากต้นนี้อ่ะนี่เลย อันนี้ใบของอีกต้นหนึ่งแล้วก็อันนี้ใบของอีกต้นหนึ่งครับมีนี่นี่เลยจากสองต้นในกระถาง พรรัตนะสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่สวยฉ่ำๆกระถางหกนิ้วมีสองต้น ในกระถางนี่เลยจ้าโอ้ฟอร์มใบดกแน่นมาก นี่เลยเพราะน้องมีคู่นะพี่มาเป็นคู่จากสองต้นในกระถาง สวยสุดคุ้มสองร้อยห้าสิบบาทพรรัตนะจ้ะ มาต่อกันที่รัตนะรุ่งโรจน์ตรงนี้หน้าสวยๆจับพี่ๆวางอยู่ด้วยกันเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูใกล้ๆไล่เรียงกันทีละต้นเลยเนาะตรงนี้รัตนะรุ่งโรจน์เมื่อกี้ผมขึ้นหน้าชมพูเนาะพี่ออกมานอนเอาหน้าชมพูแบบนี้ใช่ไหมต้นที่หนึ่งไปแล้วเนาะอันนี้เดี๋ยวผมใส่ number ไว้ให้เป็นต้นที่สองครับพี่รัตนะรุ่งโรจน์หน้าชมพูสวยหวานๆครับพี่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะต้นที่สองต้นที่สองไซส์ใหญ่เลยเด้อต้นเท่าฝ่ามือครับพี่อัพลงกระถางสิบสอง สิบห้า สิบแปด ยี่สิบโอ่งมังกรได้สบายสบายอ่ะต้นที่สามจากรัตนรุ่งโรจน์หน้าชมพูสวยหวานต้นที่สาม สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันไซส์ใหญ่ครับพี่ เบิ่มเบิ่มนี่ฝ่ามือผม และถัดมาเป็นต้นที่สามต้นเอ้ยต้นที่สี่ถัดมาเป็นต้นที่สี่อันนี้ต้นที่สามเนาะ ถัดมาเป็นต้นที่สี่ครับพี่ต้นนี้จะออกหน้าทองหน่อยนี่เลยจ้ะ รัตน รุ่งโรจน์สองร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ จะออกหน้าชมพูแบบนี้นี่นะเดี๋ยวพี่แล้วก็จะมีนี่เลยจ้ะใบใหม่จะเปิดออกหน้าเหลืองทองมาด้วยนะหน้าเหลืองทองมาด้วย นี่เลย รัตนรุ่งโรจน์สองร้อยห้าสิบบาทต้นที่สี่จ้ะต้นที่สี่ต้นที่สี่ อ่ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงนี่เลยชมพูสวยหวานเจี๊ยบสองร้อยบาทจ้ะหน้าชมพูสวยฉ่ำใบนี้ทำไมมีป้ายแบบว่า เอ้ยป้ายแดงแบบออกแดงแล้วหมูตัดมาเลยนะพี่นะสวยเลย สองร้อยบาทจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงกระถางหกนิ้วต้นนี้เรามีไซส์ใหญ่ มณีล้อมเพชรหน้าแผงนี่เลยอันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะพี่ต้นใหญ่กว่าเมื่อกี้เยอะเลยสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะมณีล้อมเพชรหน้าแผงอันนี้เป็นไซส์แม่พันธุ์ละ ใหญ่ๆเลย ต้นเดียวเทปจะเต็มถาด นี่เลย กระดูกสวยเข้มนะพี่หน้าชมพูสวยชัดเจนหน้าแผงชมพูเนาะหน้าแผงชมพู ต้นนี้ก็สวยอีกแล้วอันนี้จะออกหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าชมพูเมื่อกี้ผมขึ้นไปละห้าต้นใช่ไหมอ่ะเป็นต้นที่หกครับพี่มณีล้อมเพชรหน้าสวยชมพูหวานดั้งเดิมสองร้อยบาทครับพี่ นี่เลย ต้นที่หกเนาะมณีล้อมเพชรสองร้อยบาทต้นที่หกหน้าชมพู สวยหวานเจอแล้วขึ้นอีกเผื่อไว้เป็นตัวเลือกในใจเธอแฮนนะอ่ะ เริ่มแล้วผมจะเดินไปไหนอ่ะขยับมาทางนี้ดีกว่านี่เลยสวยเข้มสะดุดตาจริงๆสายพระเนตรครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งเจอแล้วขึ้นอีกหน้าสวยเผื่อสะดุดใจพี่ๆท่านอื่นบ้างอ่ะสายพระเนตรต้นที่สองครับพี่สายใหญ่แม่พันธุ์หน้าแดงเด้อหน้าแดงๆแล้วแบบนี้ แม่พันธุ์ต้นใหญ่ห้าร้อยบาทจากต้นที่สองสายพระเนตรห้าร้อยบาทต้นที่สองเนาะ หน้าแดงๆสวยๆกันตรงนี้เลย นี่จ้ะอ่ะ ขึ้นกันต่อจากสายพระเนตรต้นที่สามจากห้าร้อยบาทเช่นกัน ไซส์แม่พันธุ์หน้าแดงๆสายพระเนตร ไซส์ใหญ่ห้าร้อยบาทต้นที่สามจ้ะต้นที่สาม หน้าแดงๆสวยกันตรงนี้ดาราดาราจ้ะดารานพรัตน์สามร้อยบาทครับพี่ต้นนี้จะออกเขียวๆหน่อยเนาะนี่เลยป้ายเขียวๆหน่อยสามร้อยบาท ดารานพรัตน์นี่ ออกหน้าเขียวๆหน่อยเป็นต้นที่สามแล้วกันครับพี่ใส่ number ไว้ ดารานพรัตน์สามร้อยบาทต้นที่สาม ด่างนี้ด่างดีแบบนี้ชอบหมายชอบหมายครับพี่ทับทิมทองทับทิมทองครับพี่นี่เลยด่างสุดด่างจัดจ้านในย่านนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทับทิมทองโอ้ขาวออร่าขึ้นกล้องจัด <laughs> ขาวจริงๆขาวโบ๊ะขาวบะเลยโอ้โห ด่างสวยด่างสวยครับพี่ด่างสวยเออ ต้นนี้จ้ะ สีเรื่องงามสีเรื่องงามโอ้โหฟูฟูครับพี่ฟูฟูด้านข้างเนาะนี่เลยกระถางหกนะครับใบเป็นชั้นสวยเม็ดสีเริ่มมาแล้วสีเรื่องงาม สองร้อยบาทครับพี่ต้นนี้พลาดแล้วบอกใสเลยสายเจียเสียใจฮันแน่หน้าสวยเพราะว่าเม็ดสีน้องมาแล้วเด้อกระถางหกนิ้ว นี่เลยจ้ะใบเป็นชั้นสวยแน่นๆ สองร้อยบาทสีเลิกงามจ้า อ่าสนใจต้นไหนกินกลางก็ได้นะครับพี่ๆเนาะก็ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดโทร add ไลน์เบอร์นี้เลยจ้ะออเดอร์สาวสุดสวยของเราน้องก้อย รอรับสายรอตอบไลน์อยู่เด้อจ้ะพี่สา เดินทางปลอดภัยครับสงกรานต์นี้ก็เล่นน้ำให้สนุกนะจ๊ะพี่ๆระวังด้วยเด้อระวังอ่าแดดเนาะพี่ระวังไข้กับแดดเนาะไปเย็นๆก็ได้นะจ๊ะ <laughs> พยายามจะออกแดดอย่าเล่นกันแดดเนาะร้อนมากร้อนมากร้อนมากเดี๋ยวจะไข้กันเนาะสำหรับวันนี้ครับพี่ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะก็แก้เหงากันไปใครที่อยู่บ้านก็รับชมคลิปผมไปพลางๆก็ปัดเข้าไปดูเลื่อนดูคลิปเก่าๆได้นะครับพี่ๆเนาะ ชมบอนสีแก้เหงากันไปอ่ะสวัสดีวันสงกรานต์วันปีใหม่ไทยนะครับพี่เจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ